อย่าพยายามโหยหาการยอมรับจากคนที่ไม่จริงใจนะคะ ก็คือถ้าหากว่าเราคบใครเนี่ยสักคนนะคะ อย่าพยายามทำตัวให้เขาเนี่ยยอมรับนะคะ ไม่ว่าในกรณีใดๆก็ตามนะคะ กับคนที่ไม่จริงใจกับเรานะคะ ถึงแม้ว่าเราจะทำดีตอบกับเขามากน้อยแค่ไหนนะคะ เขาก็ไม่จริงใจกับเรานะคะ เราก็ไม่ต้องไปเคารพเขานะคะ ให้กลับมาเคารพตัวเองดีกว่านะคะ แล้วก็แคร์ตัวเองดีกว่า เพราะว่าถ้าเราพยายามทำตัวนะคะโหยหาให้คนที่ไม่จริงใจกับเราเนี่ย ยอมรับเราเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาอะเป็นคนที่ไม่แคร์คนอื่นนะคะ เห็นผลประโยชน์ของตัวเองอย่างเดียวนะคะ ถ้าหากว่าไม่มีผลประโยชน์กับคนนั้นๆนะคะ คนที่ไม่จริงใจเนี่ยเขาก็จะ ไม่ ให้เกียรติเราเลย แล้วก็ไม่เคารพเราเลย แล้วก็ไม่ให้ความจริงใจกับเราเลยนะคะ หมดผลประโยชน์เมื่อไหร่เนี่ยเขาก็หักหลังเราทันทีเลยนะคะ แล้วต่อให้เราทำดีกับเขามากน้อยแค่ไหนนะคะเขาก็ไม่แยแสเพราะว่าหมดผลประโยชน์แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ